สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับต้องขออภัยนะครับคลิปนี้อาจจะมืดๆนิดนึงเนื่องจากว่าตอนนี้ไฟมันไม่ติดไฟในบ้านของผมนะครับที่ติดอยู่นี่คือเป็นไฟของไฟจากไฟ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเป็นไฟ จากโซลาร์เซลล์เนาะ หลอดไฟดวงที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยที่ติดอยู่ตรงคือ ไม้เนี่ยก็คือคุณพ่อใช้อยู่ประจำเลยเป็นหลอดเนี้ยหลอดประมาณ 20 วัตต์เป็นหลอดอิเล็กทรอนิกส์เนาะคุณพ่อก็ใช้มานานแล้วก็ เปิดปุ๊บแล้วมันเหมือนมันมีไฟแลบแล้วก็ safety cut ตัดเลยใช่ไหมคุณพ่อ
แล้วก็ตัด
ฮะ
ตัด
safety cut ตัดเลยนะครับก็เลยวันนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟ ให้คุณพ่อนะครับแล้วก็จะมาแชร์ คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ยากถ้าเกิดว่า ใจกล้าสักนิดนึงซึ่งมันก็ไม่ได้อันตรายใดๆนะครับก่อนเปลี่ยนก็ยก เบรกเกอร์หรือคัทเอาท์ลงเสียก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นช่างที่มืออาชีพหน่อยนะครับที่สวิตช์ไฟเนี่ย เขาจะ ตัดไฟที่สายลายสายที่มีไฟเราปิดแค่สวิตช์ไฟเนี่ยก็สามารถซ่อมไฟได้แล้วแต่ถ้าให้ชัวร์สุดก็ไปยกคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์ลงจะดีที่สุดนะครับในการเปลี่ยนหลอดไฟเนาะ เปลี่ยนหลอดไฟในที่นี้ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะหลอดนะครับจะเปลี่ยนทั้งโคมเลยเนื่องจากว่า มันช็อตแล้วนะครับมันช็อตทำให้ safety cut ตัดก็คือจะเปลี่ยนยกชุดเลยโอเคสำหรับ หลอดไฟที่จะมาเปลี่ยนวันนี้นะครับเป็นหลอด LED รุ่นใหม่เลย20 วัตต์นะครับแต่มันเป็นหลอดยาว ยาวเท่ากับหลอด40 วัตต์เลยอะ ลองมาใช้ดูครับว่าจะสว่างแล้วก็ดีมากน้อยแค่ไหนเป็นหลอดขนาด20 วัตต์เพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็ 650K น่าจะเป็นแสงแล้วก็แรงดัน 220 ถึง 240 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ก็คือใช้กับไฟบ้านนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าประหยัดพลังงาน 80% ยกเบรกเกอร์ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถอดหลอดเก่าออกก่อน ตอนนี้ก็ถอดหลอดเก่าลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าพังตรงไหนเนาะเพราะมันเป็นหลอดสตาร์ทด้วย อิเล็กทรอนิกส์เนาะ มาดูหลอดใหม่ของเรานี่ เป็นหลอด LED รุ่นใหม่เลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปติด ที่ด้านบนก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ใช้น็อตสกรูนะครับล็อก ขาหลอดไฟ LED หลอดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอตอน ล็อกน็อตสกรูไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อสายไฟครับ2เส้นสาย L กับสาย N หรือสายลายกับสายนิวตันนะครับก็เข้าไปที่ terminal ของตัวหลอดไฟได้เลย ตัว terminal นี่ไม่ใช่แบบน็อตสกรูขันนะครับแบบเสียบเข้าไปได้เลยแล้วเขาก็ล็อกเลย
เหรอ
ก็ง่ายสะดวกดี
ไม่ต้องขัน
ไม่ต้องขันก็เข้าไปเลยเนี่ย
ขอลองกันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จัดสายไฟให้เรียบร้อยสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ใส่ฝาครอบ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่หลอดนะครับ ง่ายมากๆ โอเค เข้าล็อก โอเคเข้าล็อกโอเคเดี๋ยวเราไปยกเบรกเกอร์ดู เมื่อเราประกอบ โคมไฟแล้วก็ต่อสายไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไป on เบรกเกอร์ มาไฟก็จะจ่ายมาครับเดี๋ยวเรา on เปิดสวิตช์ไฟดูครับ ติดแล้วครับโอ้สว่างมากๆเลย พ่อเหมือนสว่างกว่าเดิมใช่ไหม
ลองเดิมเยอะเลย
หลอด20วัตต์เท่าเดิมนะครับแต่เป็นหลอด LED ของเก่าก็เป็นหลอดอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดานะครับ เมื่อเทียบกับตัว ของเดิมเป็นหลอดที่สตาร์ทด้วย บัลลาสต์กับสตาร์เตอร์ หลอดมันจะเป็นหลอดสั้นเนาะอันเนี้ยแต่อันเนี้ย20วัตต์แต่มันเป็นหลอดยาว หลอดยาวครับเพื่อนๆหลอดยาวเท่ากับหลอดฟลูออเรสเซนต์40วัตต์เลยแต่สว่างกว่า หลอด18วัตต์หรือ20วัตต์ที่มีวัตต์ที่เท่ากันนะ อันนี้ก็คือ20วัตต์ แต่สั้นแล้วก็20วัตต์เป็นหลอด LED มันยาวนะครับก็สว่างไสว คุณพ่อชอบมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองไม่มากก็น้อยเนาะไม่ว่า จะเปลี่ยนเป็นหลอด LED หรือหลอดแบบเดิมก็ ขั้นตอนการทำก็คล้ายๆแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ไปประยุกต์ปฏิบัติทำเอานะครับก็ถ้าทำเองได้ก็จะประหยัดค่าช่างไปได้เพราะว่าช่วงนี้ข้าวของอะไรก็แพงเนาะถ้า เราช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ